บิงไม่ได้ เล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ฟังที่แม่บอกเลยหรือไงเนี่ย เด็กดื้อจริงๆเลย
ไม่ ได้
บิงไบร์ทหยิบน้ำให้แม่หน่อย
ได้เลยค่ะ
มา ชื่นใจ เอาไปเก็บให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มีลูกดีเป็นเด็กดีก็สบายอย่างนี้แหละ บิงไบร์ทอย่าเสียงดังสิแม่อ่านหนังสืออยู่ อะไรเนี่ยบอกให้เบาๆก็ยังดังกันอีกไม่เงียบได้เลย เด็กดื้อจริงๆเลย หนูแกล้งอะไรน้อง
หนูโดนน้ำผักน้อง
ตั้งใจหรือเปล่า
ไม่
ไปขอโทษน้องนะ ไปถ่ายเด็กดี
ใช่ พี่ขอโทษพี่ไม่ได้แจงพี่มือไปโดนเฉยๆ
บิงให้อภัยไหม อ่ะให้อภัยพี่เร็วมากอดกัน ลูกรักกันแม่ก็สบายใจและ เด็กดีจริงๆเลย เด็กๆกินขนมไหม
กิน
แม่มีช็อกโกแลต มาให้กินกินไหม
กิน
ใครเอาก่อน
ไป หนู
ใครเอาก่อน
ไป
ใคร
ไป
ต้องมีคนได้ก่อนสิจะพร้อมกันได้ยังไงอะ อย่าแย่งกันสิ
บิงไม่แบ่งหนู
หนูก็ต้องแบ่งน้องก่อน
ไม่บิงต้องแบ่งหนูก่อน
ไม่มีใครแบ่งงั้นเอามาให้แม่เลยไม่ต้องกิน เอามาเร็วๆเอามาเดี๋ยวนี้ ดื้อจริงๆเลยพวกนี้เนี่ย ร้ายมากเด็กดื้อ โอ้ย บริ้งค์ไบรท์อย่าเล่นแบบนี้ไม่เอา อย่าแกล้งแม่สิ โอ้ยแม่เจ็บหยุดได้แล้ว
ไปเลยขึ้นไปเลย กับกรีบ
บิงไม่ได้ เล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ดีเลย ไม่ฟังที่แม่บอกเลยหรือไงเนี่ย โอ้โห ซนจริงๆเลย เนี่ยยังไม่หยุด เด็กดื้อ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะอย่าทำตามเด็ดขาดเลยนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เด็กดื้อแบบนี้ห้ามทำตาม